สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้อ่ะดิฉันจะนำสูตรสมการครบสามตัวบนระยะยาวมาฝากกับเพื่อนๆที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์คำนวณนะคะ ซึ่งเราได้ลงระยะสั้นไปแล้ว อันนี้จะเป็นระยะยาว สิบห้า งวดเนาะ สูตรอาจจะคูณเยอะนิดนึงนะสำหรับสูตรนี้ใช้หลักร้อยคูณเจ็ดบวกหลักสิบบนคูณสองบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างคูณเก้าบวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสองบวกสามและบวกหนึ่งอีกสามจังหวะ พรุ่งนี้นะคะอ่าก็จะเป็นวันที่ หวยออกแล้ว <laughs> ออกหัวหรือออกก้อยอ่ะเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่าการคำนวณเนาะเราเริ่มตั้งแต่ สิบหก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกันนะ เราจะคูณเลยไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่ามันคูณยาวแล้วก็คูณเยอะเนาะ เริ่มตั้งแต่ เก้าศูนย์หก และ เจ็ดหนึ่ง นะคะ หลักร้อยคูณเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสาม นะคะ บวกกับหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ บวกหลักหน่วยบนเลขหก บวกหลักสิบล่างคูณเก้า เก้าเจ็ดหกสิบสาม เช่นกัน แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างเลขหนึ่ง ไม่มีตัวแปรบวกคงที่นะคะ เอาแต่หลักหน่วยรวมกัน สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้ สี่บวกสองได้หก หกบวกสามได้เก้า เดินหน้าไป นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่ะ ออกอะไร ออก เก้าศูนย์หนึ่ง และ หกห้า เก้าศูนย์หนึ่ง และ หกห้า ออก ศูนย์เก้าหนึ่ง และ หกห้า ดังนั้นก็มี ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ มา แผนกสามตัวบนของงวดถัดมา ทีนี้หลักร้อยคูณเจ็ด ศูนย์คูณเจ็ดก็ได้ศูนย์ บวกหลักสิบบนคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง บวกหลักหน่วยบนเลขเก้า บวกหลักสิบล่างคูณหกนะ เก้าหก ห้าสี่ นะ บวกกับหลักหน่วยล่างเลขห้า ดังนั้น สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า บวกห้าได้ยี่สิบ จะใส่ศูนย์เป็นตัวแรก ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก เดินหน้าไป เจ็ด แปด เก้า ดังนี้นะคะ ถัดมาออก เก้าศูนย์สาม และ เก้าเก้า เก้าศูนย์สาม และ เก้าเก้า ก็จะมี เก้า มีศูนย์ มีสาม ดูที่แผนกสามตัวบนอย่างเดียวนะคะ ใครจะดูแผนกล่างด้วย อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความจำนงก็ลองรีเช็คเอา มาดูแนวทางในการวิเคราะห์ต่อมานะคะ เก้าเจ็ดหกสิบสาม บวกกับหลักสิบบนคูณสอง บวกหลักหน่วยบนเลขสาม บวกหลักสิบล่างคูณเก้านะคะ เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด บวกกับหลักหน่วยล่างเลขเก้า เพราะฉะนั้น สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก ใส่หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง เดินหน้าไป สาม สี่ ห้า ดังนี้ ออก สองเจ็ดสอง และ ศูนย์เก้า ในงวดต่อมา ก็จะมี หนึ่งร้อยสิบ หน่วยบนนะ สองเจ็ดสอง ก็มาครบ หนึ่งร้อยสิบ หน่วย ต่อไปค่ะ สอง เจ็ด สิบสี่นะหลักร้อยคูณเจ็ดบวกหลักสิบบนคูณสอง เจ็ด สอง สิบสี่เช่นกันนะบวกกับหลักหน่วยบนเลขสองบวกหลักสิบล่างคูณเก้า ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์บวกหลักหน่วยล่างเลขเก้า สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามได้ห้าเดินหน้าไปหก เจ็ด แปดดังนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะงวดต่อมาออกอะไรแปด เจ็ด สองและสามศูนย์ค่ะแปด เจ็ด สองและสามศูนย์ค่ะมีไหมคะก็มีแปด เจ็ด สองมาครบหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนในงวดต่อมา เรามาดูกันต่อกับสมการระยะยาวสูตรนี้นำมาฝากกับเพื่อนๆที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์เช่นนี้นะสำหรับวัน งวดนี้อาจจะลง ไม่ได้หลากหลายดังนั้นเราก็เป็นไรเนาะก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาว่ารักชอบสูตรไหนนะคะหลักร้อยคูณเจ็ดนะแปด เจ็ดนะคะห้าสิบหก บวกกับตำแหน่งของหลักสิบบนคูณสอง สอง เจ็ด สิบสี่บวกหลักหน่วยบนเลขสองบวกหลักสิบล่างคูณเก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดบวกกับหลักหน่วยล่างเลขศูนย์ใส่ให้เป็นที่เข้าใจหกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าใส่เก้าเดินหน้าไปศูนย์ ศูนย์บวกสอง อ่าความจริงแล้ว ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามได้ห้าเดินหน้าไปหก เจ็ด แปดนะอันนี้ก็จะได้เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะแต่ว่าผลออกของเขาคือหกศูนย์ห้าและหนึ่งหกดังนั้นก็มีหกมีศูนย์มีห้ามาในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนของงวดถัดมา ต่อไปค่ะนะ หลักร้อยคูณเจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสองบวกหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกหลักหน่วยบนเลขห้านะคะขออภัยนะคะ เขานี่เนาะเอาใหม่ อ่า หก เจ็ด สี่สิบสอง บวกกับหลักสิบบน คูณสอง บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยบนเลขห้าบวกตำแหน่งหลักสิบล่างคูณเก้า หนึ่งคูณเก้าได้เก้านะแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างด้วยเลขหก สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าก็เป็น สิบหก สิบหกบวกหกได้ยี่สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้านะคะบวกสามได้แปดเดินหน้าไปเก้า ศูนย์ หนึ่งดังนี้ออกอะไรออกห้าศูนย์สามและหกสอง ห้าศูนย์สามและหกสองในงวดต่อมาก็มีห้า นะคะมีสามมีศูนย์ ครบร้อยสิบหน่วยบนในงวดต่อมาเช่นกัน เราจะค่อยๆบวกไปทีละหลักนะมันก็คือการทดสอบสูตรดังนั้นก็ก็ขอให้เข้าใจกันด้วยเนาะ หลักร้อยคูณเจ็ด ห้าเจ็ดสามห้าค่ะบวกหลักสิบบนคูณสอง สามสองหกนะบวกหลักหน่วยบนเลขศูนย์บวกหลักสิบล่างคูณเก้านะคะอ่า เก้าหกห้าสี่ นะบวกกับหลักหน่วยล่างก็คือเลขสองค่ะ ดังนั้นอ่ะสามบวกหก เออขออภัยห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเดินหน้าไปสี่ห้าหกดังนี้นะออกสี่ห้าสามและหนึ่งหนึ่ง สี่ห้าสามและหนึ่งหนึ่งอันนี้จะมาเขาเรียกว่าอะไรพี่น้องถัดกันเข้ามาด้วยกันนะแต่ว่ามาสลับกันสี่ห้าสามนะคะ เรียงแบบว่าสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่มาสลับหลัก อ่าถัดไปค่ะหลักร้อยคูณเจ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปด บวกหลักสิบบนคูณสอง ห้าสองสิบบวกหลักหน่วยบนเลขสามบวกหลักสิบล่างคูณเก้า หนึ่งคูณเก้าได้เก้าแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างไม่ต้องคูณ แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดจะได้หนึ่งเป็นตัวแรกหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเดินหน้าไปแปด เก้าและศูนย์ดังนี้นะคะ งวดถัดมาออกอะไร ออกเจ็ดแปดสองและหกเจ็ด เจ็ดแปดสองและหกเจ็ดค่ะ อันนี้ก็มีเจ็ดแปดสองมาครบร้อยสิบหน่วยบนในงวดถัดมาเช่นกันนะ อันนี้เราจะได้ไปเกือบครึ่งทางแล้วนะคะเพื่อนๆดังนั้นก็ค่อยๆพิจารณากันไปมาดูมาชมแล้วก็คิดคำนวณตามกันด้วยนะก็ยังคงคิดถึงทุกคนอยู่นะคะะบางครั้งก็อาจจะไม่น่ารัก บางครั้งก็อาจจะน่ารักนิดๆนะแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ <laughs> อันนี้ก็คือ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรความเป็นเอกลักษณ์นะคะเออจะบ้ามปั้มปูเปื่อนิดนึงนะเป็นสะเบิ้งสะเจิ้งนิดนึงขออภัยด้วยนะ หลักร้อยคูณเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สี่เก้าบวกกับหลักสิบบนคูณสอง สองแปดสิบหกบวกกับหลักหน่วยบนเลขสองบวกหลักสิบล่างคูณเก้านะเก้าหก ห้าสิบสี่นะบวกกับหลักหน่วยล่างก็คือเลขเจ็ดเนาะ เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบ เอ็ดนะยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบแปด แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่เดินหน้าไปห้าหกเจ็ดนะคะออกสี่เจ็ดแปดและเก้าหนึ่ง สี่เจ็ดแปดและเก้าหนึ่งก็มีสี่มีเจ็ดมีแปดนะ ดังนั้นเนี่ยก็ รับชมอย่างมีวิจารณญาณบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะตัวแปรมันเยอะไปหรือเปล่าเราก็ต้องไปหาตัวเด่นของเรามาหาว่าตัวชูของเราอะนะเออคือเลขอะไรยังไงเป็นต้นนะคะ ด้วยเนาะอันนี้ก็คือแล้วแต่ ความรักชอบใครมันหลักร้อยคูณเจ็ดนะสี่เจ็ดยี่สิบแปดดิฉันพักไว้บวกกับหลักสิบบนคูณสองนะสองเจ็ดสิบสี่บวกกับหลักหน่วยบนคือเลขแปดบวกหลักสิบล่างคูณเก้า เก้า เก้า แปด เอ็ดแล้วบวกหลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่ง แปดบวกสี่ก็เป็นเท่าไหร่คะสิบสองเนาะสิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็น ยี่สิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดเดินหน้าไปเก้าศูนย์หนึ่งออกแปดหนึ่งสองแล้วก็ สี่หก อันนี้ก็มาครบหลักร้อยสิบหน่วยบนของงวดต่อมา ฉันขออนุญาตดูนี่แป๊บนึง คือแบบว่า <laughs> เวลาซื้ออะไรเวลาเราเวลาเราถามจะโอนเงินเนี่ยจะตอบไว แต่เวลาเราจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วแล้วเราถามเพิ่มเติมเนี่ยไม่ตอบใช่ไหม โอ้ชิบเหตุหลักร้อยคูณเจ็ดนะคะ แปดเจ็ดห้าหกบวกกับตำแหน่งหลักสิบบนคูณสองนะหนึ่งคูณสองได้สองบวกหลักหน่วยบนเลขสองแล้วก็บวกหลักสิบล่างคูณเก้า สี่เก้านะคะสามหก บวกหลักหน่วยล่างเลขหกดังนั้นหกบวกสองบวกสองได้สิบนะสิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหกได้ยี่สิบสองคือสังเกตว่าดิฉันจะไม่ได้บวกหลักหลักสิบนะคะจะเอาแต่หลักหน่วยมารวมกันนะ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวก สามได้แปดเดินหน้าไปเก้าศูนย์หนึ่งเช่นกันออกสองศูนย์สองและหกหกค่ะอันนี้ก็มีสองศูนย์สองมาครบร้อยสิบหน่วยบนนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ยี่สิบสอง ทีนี้เราก็มาดูของงวดต่อมาใกล้ใกล้แล้วสำหรับสูตรสมการนี้สูตรอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่ายาวแบบว่า ก็คูณไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ หลักร้อยคูณเจ็ด สอง เจ็ด สิบสี่บวกหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างคูณอ่าเก้านะ เก้า หก ห้า สี่นะคะบวกกับตำแหน่งหลักหน่วยล่างก็คือเลขหก สี่บวกสองได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสอง สาม สี่ ออกสี่ สี่ หกและสี่ สี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็มีสี่กับหกมาครบร้อยสิบหน่วยบน เข้ามาหามอย่างมาแบบว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างนี้ก็ถือว่ามาครบนั่นแหละนะคะเพราะว่า เราก็ไม่สามารถไปบ่งชี้ให้เขาแบบว่าเออเธอต้องมาตัวต่างนะ ถ้าถ้าพูดได้ขนาดนั้นก็คงจะเอาให้มันตั้งใจมามันจะมานี่แหละนะ หลักร้อยคูณเจ็ดนะคะสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะบวกกับตำแหน่งหลักสิบบนคูณสอง สี่ สอง แปดบวกหลักหน่วยบนเลขหกบวกหลักสิบล่างคูณเก้านะ สี่ เก้า สาม หกบวกหลักหน่วยล่างเลขสี่ไม่มีตัวแปรบวกคงที่นะคะแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ได้สามสิบสองใส่สอง เดินหน้าไปสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดเดินหน้าไปเก้าศูนย์หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งแล้วก็หกสามก็มีเก้ามีห้ามีหนึ่ง อันนี้ก็คือ มาครบนะคะในตำแหน่งของ ร้อยสิบหน่วยบนของงวดต่อมา อันนี้ก็คือ เราก็จะมาดูกันต่อสำหรับงวดต่อไป สิบหก พฤศจิกายนนะ อีกเดือนครึ่งอาจจะถึงปีใหม่ละนะ ขออวยพรล่วงหน้า เอาเอาลอยกระทงก่อนเอานะ <laughs> เอาลอยกระทงแล้วก็คริสต์มาสก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปปีใหม่ <laughs> ฮะแบบว่าหกหกเขาเรียกว่าอะไรนะหกหน้าหกหลังคเมนหน้าคเมนหลังอยากให้ปีใหม่ไวๆว่าซ่านอ่าเดี๋ยวบวกก่อนนะเดี๋ยวค่อยอวยพร เก้าเจ็ดหกสิบสามนะคะ บวกกับหลักสิบบนนะคะคูณสอง ห้า สอง สิบ บวกหลักหน่วยบนเลขหนึ่งบวกกับหลักสิบล่างคูณเก้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดบวกกับหลักหน่วยล่างเลขสามนะอ่าสำหรับท่านที่แบบว่าเคยอ่าซื้อซื้อซื้อแป้งทาหน้าครีมทาหน้า cushion เนี่ย ก็ยังคงมีอยู่นะทักมาได้นะคะก็มีบางคนที่แบบว่าเออแนะนำเพื่อนมาซื้ออะไรอย่างนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงด้วยนะคะ หลักร้อยคูณเจ็ด เก้า เจ็ด หก สิบสามบวกหลักสิบบนคูณสอง ห้า สอง สิบบวกหลักหน่วยบนเลขหนึ่งบวกหลักสิบล่างคูณเก้า เก้า หก ใช่เหรอคะหกเก้า เดี๋ยวนะ หกเก้าห้าสิบสี่แล้วก็บวกหน่วยล่างนะคะอันนี้เกือบเกือบบวกผิดนะคะเนี่ยนะ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเดินหน้าไปแปดเก้าศูนย์อ่ะเราทบทวนใหม่เนาะ เก้า เจ็ด หกสิบสามบวกกับห้า สอง สิบบวกหลักหน่วยบนคือเลขหนึ่งบวกหลักสิบล่างคูณเก้า หกเก้าห้าสี่นะคะ หกเก้าห้าสี่เออนะคะ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างเลขสามหลักสิบเราไม่ดูเราดูหลักหน่วย สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสาม สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเดินหน้าไปแปดเก้าศูนย์ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการทางนี้ทั้งนั้นดิฉันก็ไม่อาจทราบว่าตัวแปรดังกล่าวจะเดินต่อเนื่องหรือไม่อย่างไรนะอ่ะเราจะมาอวยพรอะไรนะ สงกรานต์กับ คริสต์มาสอืม นะคะ We wish you Merry โอ้ไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกว่าผิดลิขสิทธิ์ <laughs> อ่ะ Happy New Year นะจ๊ะนะจ๊ะ นะก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขนะคะในวันสงกรานต์แล้วก็ช่วงเทศกาลคริสต์มาส ก็ก็จะผ่านสงกรานต์ไปนิดหน่อยก็จะคริสต์มาสเลยนะก็ถือว่าเป็นผัดมัดพ่วงรวมเดียวกันเลยนะก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญคิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ก็ท่านไหน อ่าประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยอดขายปังปังปังนะท่านไหนทำงานที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ขอให้การงาน ก้าวหน้าได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นนะทำงานก็สิ้นเดือนก็ขอให้ได้โบนัส สิ้นปีก็ขอให้ได้โบนัสแล้วก็ได้เพิ่มเงินเดือน ได้เพิ่มสวัสดิการ ที่สำคัญขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง เพื่อที่จะมีอายุยั่งยืนแล้วก็มีหัวใจอันเข้มแข็งที่จะต่อสู้กับโลกนี้ต่อไป โลกนะคะไม่ใช่โรคนะคะโลกใบนี้โลกกลมๆใบนี้ต่อไปเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเข้ามาใน ใน อนาคตข้างหน้าบ้างในโลกของเราใบนี้นะโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าภัยธรรมชาติหรือว่าอะไรต่างๆเราไม่รู้ความเป็นไปว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ว่า ก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคน นะ เจอแต่สิ่งที่ดีๆมีสิ่งดีๆประกอบเข้ามาในโลกมนุษย์ของเรานะให้ให้ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมีความรักด้วยกันน่ะเพราะว่าอะไร ถ้าคุณจะคิดจะเครียดจะจะอะไรกับอะไรนะ คุณคิดง่ายๆแค่ว่า ทุกคนน่ะ ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถ้าเราจะมีสติอันความเป็นโกรธ เป็นเกลียด นะเอออันนี้ก็ จะมาเข้าเข้าธรรมะบ้างนิดหน่อยนะ ก็ให้คิดซะว่า เออมันไม่จีรังยั่งยืนนะ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ดังนั้นเนี่ย ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรให้อยู่กันอย่างสันติสุข นะบนโลกมนุษย์ใบนี้นะอ่าแต่บอกว่าอะไรนะ แต่ถ้าใครบวกมานะ พร้อมจะบวกเหมือนกันละว้าว <laughs> พูดเล่น อ่าอ่า capture capture อันนี้ใครเครียด เพราะว่าสูตรจบไปแล้ว นี่นะแถบสีฟ้านี่นะคือสมการของสูตรนี้นะหลักร้อยคูณเจ็ดบวกหลักสิบบนคูณสองบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างคูณเก้าบวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสองบวกสามแล้วก็เดินหน้าไปสามจังหวะนะคะ ระยะยาวสิบห้างวดเราก็ทดสอบมาพร้อมกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอขอฝากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ